มาอยู่ในเกม Line Rangers เช่นเคยนะ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละทีมก็พัฒนาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน แล้วผมแล้ว มารับบูบี้กัน ตั้งจากมือช็อตอาจจะไป PVP กันสักตาหนึ่งนะครับ อุ้ยแสงมืดไม่เอาลี ทีมนี้ กลัวเซรี่ปืนช็อตกันกับ อายมาก งั้นลองดู คนนี้คนผมขอดูทีมหน่อยนะ คนนี้คนไทยถ้าเราแพ้ก็แจกแต้มไป แพ้อย่างแน่นอนครับไม่ต้องอะไรเลยครับโอ้โห แพ้นะครับ เกียร์ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่มีเกียร์ผสม ก็เหมือนเดิม เนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์ เรามาจะจับ สี่คอ มาดูกันนะคะว่าจะได้ไหม ไม่ได้นิดเดียวเอง มาดูกันนะครับถ้าไม่ได้ผมจะเลิกเล่น stage ขอแค่นั้นก่อนนะครับผมจะไปเล่น stage พิเศษ ไม่ได้ ไม่เล่นแล้วดีกว่า แล้วคนนั้นก็ยังไม่มา ขอจบ ลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ